เอาแล้วนะฮะ สวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกคนนะฮะ กลับมาพบกับ NR Channel อีกครั้งนะฮะ กับเกม WWE นะฮะ SmackDown Here Comes the Pain โอเคฮะ ก็เป็นเกมมวยปั้มนะฮะ เป็นมวยปั้ม 2003 เนาะนับว่าเป็น 2003 ก็แล้วกัน ก็ถ้าจะให้พูดกันตามตรงมันก็เป็นภาคต่ออะไรฮะ เป็นภาคต่อของ PlayStation 2 นะฮะ แล้วผมเล่นได้ยังไงอ่ะ ก็นะฮะ ก็เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมจำลองยังไงล่ะ <laughs> เอาอีกแล้วนะฮะ ไม่หลาบจำนะฮะ เนื่องจากเหตุเพราะว่าโปรแกรมจำลอง PT ของผมได้ล่มสลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตายสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยฮะ เข้าเกมแล้วเด้งเลย <laughs> เราเลยมารีเมคนะฮะ ใหม่กับ เกม PS X2 นะฮะ ก็เป็นโปรแกรมจำลองเกม PlayStation 2 นะฮะ ซึ่ง ก็นะ ผมก็ไม่มีเกมอะไรจะเล่นแล้วนะฮะ ก็ลองมาเจอกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ไม่รู้ว่าผมก็จำวิธีเล่นไม่ได้แล้วแหละ เราต้องลองกันหน่อยนะฮะ เอาเป็นแบบซิงเกิลก่อนดีกว่า ไหนที่เป็น ตึ๊ดโอ้โห ไกลมาก คือชื่อไกลมากอะ ย้อนหลังได้ไหมเอ้ย ได้อยู่ โอเค กูไม่ให้สักอันอ่ะ กูลดพลังให้ด้วย <laughs> โคตรโกง มันเป็นการในนี่ไง เขาเรียกว่า ฝึกไปในตัวผมยังไม่รู้เลยวิธีอ่ะ เอาเป็นว่าเล่น ค่อยๆเล่นแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยว กดเด้งขึ้นมาตอนโดนกดนี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย งานเข้าเลยแหละ โอ้โห มาเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มา ดึกดื๋ยดึกดื๋ยตี โอ้ โอ้โอ้โอ้ยังไง ไง โอ้ย ใครดีใครได้ครับรอบนี้ มันถีบตูด โอ้ ใจเย็น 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 ใจเย็นครับพี่ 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 เฮ้ย ต่อยกระทืบ กระทืบ กระทืบ โคตรเถื่อน เฮ้ย กระทืบเนี่ย เดี๋ยวนะ มันต้องมีท่าไอ้นี่เด็ อ้าว เวรกรรม โอ้ย ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย อ้าว โอ้โห มันแก้ เฮ้ย ยัง อ่ะ โอ้ มันเอาเกลือ เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย เอาล่วง ต่างคนต่างล่วง เฮ้ย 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 อ่ะ โอ้ย เฮ้ย มา งานนี้เจ็บ งานนี้เจ็บ เจ็บแน่ เฮ้ย มา ขอสักทีเถอะสตันเลอร์โอ้โหดิ้นดิ้นลูกขนุน เอ๊ะ ยังไม่จบนะฮะ เอ๊ะ กระทืบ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 โคตรเถื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องแก้ตัวตอนกระโดดเมื่อกี้เอา ตีโดนแล้วโดนแล้ว โดนโดน ไงโดน เอา จะลุกขึ้นมาอีกเหรอโอ้ยังไม่หลับจำเอ้า ตี ขยันลุกใช่ไหม ขยันลุกแล้วขยันเล่นนะฮะ เอ๋ เอ๋มา เอ้ย ต่อยนะ ต่อยนะ โอ้ย เอาจะเอา อ้า โอ้ย อ้าวเวน กรรมการมาขวางอ๋อเฮ้ย นี่ เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ โดน นี่โอ้ยโดนเต็ม เป่าขลุ่ยแล้วจ้ากระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งหนักๆกระทืบหัวกระทืบอย่างเดียวกระทืบกระโหลก ซัดอย่างเดียวโอ้ตอนนี้ต้องกระทืบนะ มา เอ๊ะ นี่ ATF กระทืบอีกนะ ต่อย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  โคตรเถื่อนโคตรดุ บอกแล้วว่าพี่ดุ <coughs> บอกแล้วว่าดุดุมาก ดุมากโอ้ยคือมันยังเจ็บตัวไม่พอนะเนี่ย เอ๋เอ๋เอ๋ เอ๋ เอ๋ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร โอ้โห โอ้โดนหนักมาก เอาให้แตกเอาให้แตกหัวส้มแล้วหัวส้มแล้ว หัวส้มแล้วเหรอ หัวส้มใช่ไหมนี่หัวส้มแล้ว กระทืบกระโหลก เอาเฮ้ย ยัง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  ยังเหรอยังเหรอ เอาโอ๊ยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เจ็บไข่ เออเออ ตีเขา ฟักยูแมนตีโอ้โห หน้าคว่ำ เอ้ยเอาหัวแตกเอาหัวแตก เฮ้ย ยังไม่จบจะเพิ่ง นำศพทหาร น่าจะได้ประมาณ2รอบนะถ้าเป็นท่าซ้ำ ป้า เอ้ยเอาอี เอ๋ เอา นาความ หันหลังให้พี่ แม่ กระทืบกระทุ้งให้เละ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิด อีกนิดจะแตกแล้วครับ อย่า <laughs> มา ได้เวลาอันสมมาควรแล้ว เอ ดัด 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 ตาย <laughs> ตายสนิท ตายเลยเหรอครับ ตายยังครับ เดี๋ยว <laughs> เหยียบหัว ลุกได้แล้ว นี่มาเตรียมตัวเจ็บครับ ได้เวลาสมควรละ เอ้ยเดี๋ยว ไอ้ท่าเตะข้างล่างไปไหนวะเนี่ย อี โอ้ว้าว ตายสนิทใกล้ยังใกล้ยัง <coughs> เอาให้แตกเอาให้แตกอีเอาให้แตก <coughs> ยังอีกแล้วเนี่ย หัวมันจะถึกไปไหนเนี่ย หัวจะถึกไปไหน อี อย่าเพิ่งลุกมากับพี่ฮะ เอ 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 เอโอ้ยำหมัดสลัดเท้า ยังจะลุก ไม่มีทาง ปุ้งโอ้ยโอ้ยอย่าบอกนะว่ามันไม่หัวแตกอ่ะเราต้องตั้งค่าเหรอ เอา <laughs> เฮ้ย เอ้ย โอ้ เอ้ย แกรอบนี้ได้รอบหน้านี่ <laughs> ยังไม่แตกเหรอเฮ้ยจริงๆมันควรแตกได้แล้วเนี่ย หรือมันตั้งค่าปลัดหรือเปล่าเพราะทำไมมันรู้สึกไม่แตก เอ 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 เฮ้ยถ้าหัวมันแตกไม่ได้นี่ก็ถ้าหัวมันแตกมันก็น่าจะแตกไปนานแล้วนะ <laughs> เฮ้ย อ้าโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ยไม่เฮ้ยมันลุก เฮ้ยเฮ้ยมันโหนมาจากไหนอ้า สงสัยเลือดมันพุ่งพล่านหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้นี่เฮ้ย เถื่อนเถื่อนด้วยเถื่อนแล้ว เอาไหมมันต้องได้ดิวะเฮ้ย กดไงวะ <laughs> กดไงวะกดงี้ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ ได้อ่ะโอ้ล้มทั้งยืน ตีได้ยังไง จริงๆมันไม่ควรจะลุกได้เลยด้วยซ้ำนะเนี่ย ไอ้ บางอาจลุกขึ้นมาก็ต้องโดนเจ็บ เอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ยอย่าเอ้ย มานี่เลย back suplex แน่ เดี๋ยวเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ นะ ขอดัดหลังหน่อยอีแกร็บกอบแกร็บนะฮะ เหยียบกระโหลก เอ้ยเอา เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่ เฮ้ย โอ้ หน้าสะเทือน สะเทินน้ำสะเทินบกอ๋อ นี่ควรตายได้แล้วนาย ควรตายได้แล้วยังจะลุกขึ้นมาอีก อี อี อีอีอีโอ้เละ บอกเลยว่าเละ เฮ้ยโอ้แตก แตกจริงเอ้ยโอ้ยโอ้ยแตก ในที่สุดก็แตก โอ้โหไม่รอด โอ้ย เป็นไงสุดท้ายนะสโตนโกก็ชนะจนได้นะ เฮ้ยดูเว้ยดูนะเว้ย โอ้ทิเบตนอนอาบเลือดเลยโอ้ยสุดจัดประหลัดบอกแม่เอาเบียร์มาเอาเบียร์มาเอ้ย โอ้เอ้ยกอกโชโอ้โห คราวนี้ผมจะสู้ขาดใจเดี๋ยว คราวนี้เอาเป็น ชอนไมเคิลแล้วกัน มา พี่บ็อกมึงจะสู้ได้ไหมคราวนี้ เจอระดับพี่ชอนRoyal Rumble Backlash Judgment Day เหรอ Bad Blood ไม่ เอาละ DQ on DQ off ดิ off มา off off ให้หมดมา โอเค มา มาแล้ว The Heartbreak Kid Shawn Michaels <laughs> พี่ชอนสมัยนั้นนี่แบบ โอ้ก็รอโอ้ คราวนี้แหละผมมีความมั่นใจมัน <laughs> มีความมั่นใจมาก มาเจอกับพี่หมียักษ์เหมือนเดิมนะฮะหมียักษ์ เราก็จะสู้เท่าที่สู้ได้นะฮะ จะสู้ได้ปะเนี่ย มา ไม่ได้เล่นมาตั้งนานเครียดแทบตายเอ้ามาถึงกูโดนเลย เอ้า เอ๋มาเอ้ยมาแนวเดียวกับเลเลยว่ะ แล้ว combo ท่าเตะต่อยคล้ายๆเลเลย มาเปิดก่อนได้เปรียบแบ็คนี่ superkick นะโอ้ยโดนเต็ม ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เอา เอ้ยไม่โดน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  <laughs> โดนชุดใหญ่ นี่ figure four leg lock ไปก๊อปเขามาไม่ใช่หรอกฮะสมัยนั้นพี่ชอนน่าจะเป็นเพื่อนกับริกแฟร์นะฮะ ก็เลยได้ท่า figure four มา เอ๊ะ เอ้าแล้วมันท่าจับโยนจับไงวะน่ะ บิดฮะบิดกระตุก เอ้ยโอ้โหโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไงบล็อก รอบนี้บอกเลยว่าเราไม่ต้องพึ่ง เรื่อง <coughs> ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือเลย เจอกับตัวโหดแล้ว โอ้ยทางฟันศอก ยังไง เฮ้ย โอ้ <laughs> หนีไม่รอด เอ้ย ไม่ต้องไม่นับ เอ้ยไปแล้ว เอา เฮ้ยเอา เอาดู เอ้ย <laughs> กรรมการโดนด้วย โอ้กรรมการหลับเลย อีมาแล้วโอ้ โอ้ หลับ <laughs> กูก็หลับ <laughs> ยังไงบล็อกไหวเปล่าบล็อก เอาเถอะเอาเฮ้ยเอาไม่โดน ไม่โดน นี่โอ้ล่วง อ้าวโอ้ มัวมองอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้เต็มหัวเลยกู อี เอ้ มา เรามาสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย figure four leg lock ไอ้ยา เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะบล็อก เจ็บไหมลูก เฮ้ย โอ้โห เป็นลมคู่ไอ้ท่านี้มันแบบ ถ้าไม่ใช้ตอนมันนอนพอดีมันโอ้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแขนมันคิดแขนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยจับมือ เฮ้ย โอ้ หมานี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ช็อตก็ยกไว้ โอ้ยมันไม่ได้ต้องยก อี เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะครับ superkick ปาทะสถานภพโอ้โห เอาเวรกรรม เอา <laughs> โอ้ ล้มทั้งยืน เอาเวรกรรม เอ้ยทำไมเราแก้ท่าไม่ได้เหรอ <laughs> งงกับตัวเองเหมือนกัน โอ้ เอ้ยมาแล้ว เอ้ยมึงจะอึดไปไหนเนี่ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย อีอึดจังอึดจริง เฮ้ยมันเป็นลูกรักของวงการนะฮะ ลูกรักลูกรักใช่ไหมเฮ้ย เอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ท่านี้ อย่า โอ้ใช้ท่าผิดชีวิตเปลี่ยนเลย มาแล้วบล็อกบล็อกลงมา <laughs> ลงมา เอาแล้ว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  เอาเวน เฮ้ย เอาแล้วโดน เอาอีกแล้ว เฮ้ยมา โอ้โหโดนโดนโดนหนักโดนหนัก โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วบล็อกบล็อกโดนแล้วลูก โอ้ยโดนโดนเอา เอ๋ เอ๋ เอ๋โดนโดน เอา เอา โอ้ยแกไม่ได้อะไรวะเนี่ย อี แกไม่ได้แต่ก็โดนสวนได้เหมือนกันนะฮะ เอา เฮ้ยแล้วค้อนไปไหนเนี่ย <laughs> หาเก็บค้อนอยู่ โอ้ย อะไรวะเนี่ยบล็อก บอกว่าหาเก็บค้อนอยู่ใจเย็น โดน โดนด้วย เออ โอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโอ้ยโอ้ เจ็บ บอกเลยว่าเจ็บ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  ไม่โดน ทำอะไรอะบล็อกนี่นะ โอ้โห สะใจรอบนี้ รอบนี้พี่บล็อกโดนหนัก โอ้ยบอกเลยบอกนายพลาดนายพลาดเยอะบอกเลยว่ารอบนี้นายพลาดเยอะ นี่เจ็บตัว โอ้ยโดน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 เยอะ เอ้ย ไงบอกเลยว่า เจ็บหนัก รอบนี้เราชนะนายแน่นอนฮะ โอ้ย เจออย่างนี้เข้าไปนี่ไม่รอดไม่มีใครรอดหรอกฮะโดนเยอะขนาดนี้ เอ้าแล้วถ้าเตะไข่อ่ะ <laughs> ก็ลืมท่าเตะไข่ นี่แหละมา เบี้ยงโอ้ยแล้วมันตายขาด <laughs> เฮ้ย ลงมา ลงมา โอ้ยบอกเจ็บหนักมากรอบนี้แดงทั้งตัว เอา โอ้ย โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่งได้ยินไหมโอ้ย แต่ว่าเก้าอี้อ่ะมันที่สุดแล้วสำหรับผมนะ <laughs> ผมคิดว่าเก้าอี้นี่แหละมันที่สุดแล้ว เอา เดี๋ยวโอ้ อ๋อโดนเองเจ็บเอง เดี๋ยวโอ้หลับเลยกู เฮ้ย เฮ้ยมึงตาย โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ ตายสนิทแน่ ตายสนิท นี่โอ้โหโดนหนักเอ้ย เอ้ย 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 เอาจะเอ้ยอะ เฮ้ย อะโอ้ เอ้ยยังเอ้ย เออ โอ้ เก้าอี้กูไปไหน <laughs> เฮ้ยเก้าอี้ลอยหายไปเลยอ้าว เออ บอกเอ้ยบอกไปดิลูกบอก เอานะ <laughs> กดผิดอ่ะ เอาอีกแล้ว <laughs> ดันทุลังแล้วมึง <laughs> เอ้ย ต้องเจอชุดนี้เอากรรมการมันยืนใกล้ทำไมเล่า โอ้โห ตายยังบล็อกตายยังลูก โอ้ โอ้ย อย่า โอ้ย จริงๆมันแก้ได้นะแต่มันแก้ไม่ติดก็ไม่รู้อ่ะโอ้ย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว โอ้ <laughs> ไม่ให้เวลากูเจ็บหัวเลย อย่าบล็อกอย่า บล็อกอย่าลูกบล็อก อ๋อ โอ้ อี <coughs> นี่โอ้ย แล้วมันตายถึกตายทนอะไรขนาดนั้นเอ้ย นี่ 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 ตายยังตายยังพี่ พี่ควรตายแล้ว เอาแล้วไงกูโอ้ย <laughs> หนีไม่รอดด้วยเอ้ย โอ้ย เอาอย่าไปโอ้โห เครียดกับท่าชอนไมเคิลยังเลยวะโอ้ ไอ้ท่าชอนไมเคิลนี่มันยังไงวะเนี่ย โอ้ยโดนแล้วโอ้ชอบท่านี้มากโอ้ล้ม ล้มเลย ล้มเลยบอกแล้วล้ม ล้ม ชัก ชักเลยชัก ชักใช่ไหมชักใช่ไหมเดี๋ยวขอเพิ่มถ้าไม่ตายก่อน โอ้ยโอ้ หลับ โอ้ เฮ้ย อีแกไม่ได้ด้วย เฮ้ยไม่ได้ โอ้โหไอ้ชอน เห็นแล้วกูหา เฮ้ย โอ้โอ้ อียัง เฮ้ย โอ้ยโดนแล้วโอ้ย มา มาปิดบัญชีเลย ได้เวลาแล้ว เออ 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 โอ้ เอา ทู โอ้โหถ้ามึงลุกขึ้นนี่ก็เกินไปแล้ว <laughs> โอ้โหถ้าไม่เล่นกับบล็อกแบบนี้นี่ บอกเลยว่า <laughs> เปอร์เซ็นต์การชนะก็ต่ำอ่ะ โอ้ยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับฮัสเบกิชอนไมเคิลนะ <laughs> พี่บล็อกนี่ละทวยไปทั้งตัวเลย <laughs> เละ บอกเลยว่าเละ อ๋อ เอาละฮะก็จบไปแล้วนะฮะกับเกมนะฮะ SmackDown นะฮะภาค 2003 นะโอ้โหก็สนุกเหมือนกันนะนานทีได้กลับมาเล่นเนาะโอ้แต่ก่อนก็เล่นอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้นี่เล่นอ่อนแอมาก <laughs> โอเคฮะก็ขอบคุณนะที่แวะเข้ามาเชิญมาชมนะฮะสำหรับไลน์น้อยๆไลน์นี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรลงแล้ว <laughs> โอเคฮะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะกับคลิปใหม่นี้นะฮะเกม มวยปั้มนะฮะ <laughs> ภาคเก่าเลย โอเคฮะสำหรับวันนี้นายชนะขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ